และนี่คือการค้นพบสุดลึกลับจากใต้ผิวหนังของคนที่ตายไปแล้วกว่า พันสองร้อย ปี บอกเลยว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นใต้ผิวหนังของมัมมี่ทำเอานักวิจัยบางคนถึงกับเงียบกริบ ก่อนจะอุทานว่า this is impossible ครับ เพราะนี่คือเลเซอร์ทะลุวิญญาณ มองผ่านผิวมัมมี่ เจอสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ล่าสุดทีมวิจัยนานาชาติจากหลายประเทศร่วมมือกันในโปรเจกต์นี้ โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Laser Induced Hyperspectral Imaging ซึ่งเป็นการปล่อยแสงเลเซอร์หลากคลื่นความถี่ไปกระทบผิวหนังของมัมมี่ แล้ววิเคราะห์ข้อมูลย้อนกลับ ผลที่ได้คือ พบโครงสร้างกล้ามเนื้อที่ยังคงสภาพชัดเจน เส้นเลือดฝอยที่มองเห็นได้แบบชัดเป๊ะ แถมยังพบรอยสักลับๆ ที่ไม่มีใครเคยสังเกตมาก่อน แต่พีคสุดคือพอทีมงานซูมเข้าไปลึกๆในบริเวณแขนของมัมมี่ พวกเขาก็ต้องตะลึงกับสัญลักษณ์ประหลาดที่เหมือนกับ คิว อาร์ Code บางคนถึงกับแซวว่ามัมมี่โบราณอาจจะมีพร้อมเพย์ก่อนเราด้วยสิ ว่าไปนั่น แต่นักวิจัยสันนิษฐานว่ารอยสักลึกลับเหล่านี้อาจมีบทบาทสำคัญในพิธีศพ ซึ่งอาจเชื่อมโยงกับการเดินทางไปยังโลกหลังความตายก็เป็นได้ครับ ยิ่งไปกว่านั้น นักวิจัยยังใช้เลเซอร์สร้างภาพสามมิติของอวัยวะภายในทำให้รู้ทั้งโรคที่เคยเป็น การใช้ชีวิตไปจนถึงอาหารมื้อสุดท้ายก่อนเสียชีวิตด้วย